คนหลังปีใหม่นี้
ก็สวัสดีนะครับ
เนาะ ทรัพย์สินรางวัลใดๆครับทั้งที่ทั้งตัว
ก็ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ค่อยลงคลิป
พี่น้องครับเขียนซื้อพี่น้องไว้พี่น้อง
เท่าไหร่เนาะ
ก็เป็นระยะป่า
นะครับ ก็วันนี้ก็
ก็ได้เป็นซื้อหลักทรัพย์ครับพี่น้อง
เอา รหัสมาฝาก
ยับมาอีกครับพี่น้องร้านกางเกงใน
คนที่อยากได้อีกเช่นเดิมนะครับ
ปากทางหนองแสดงรับซื้อเขาครับเกี่ยวมือนี้ซื้อมือนี้ซื้อเงินสดนะครับเนาะ
แต่ บอกไว้ก่อนเนาะนะครับมันเป็นรหัสปั้น
ครับเกี่ยวสดๆกระซื้อ
นะครับ ก็พอดีว่าช่วงนี้มัน
บ่ครับเย็นแล้ว หลังวัด
ยุ่งๆนะครับยุ่งมากนะครับ
มหาลัยศูนย์ ครับ เวียงใหญ่ด้วยกันเกี่ยวสดๆครับอยู่ปากทางหนองมาลงหอดเลยครับแหวนกว้าง
ก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปลงเลยนะครับ ก็พอดีว่ามี
เนาะ ครับ
รหัส
ครับสิบสอบครับพี่น้องให้คูปองนึงวันนี้
รหัสเก็บเพชรมาให้ทุกคน
ตู้เย็นพัดลม
ได้เอาไปเก็บเพชรเล่นกันยาวๆนะครับ
หลายอย่างแนวมากมายกัน ครับเนาะ ครับมาตรฐานครับสิบสอบนี่ก็ให้แล้วคูปองหนึ่งครับเนาะหมายเลขเบอร์หนึ่งวันล่ะครับเบอร์หนึ่ง ครับ สมุนไพร
ด่านเนื้อเรื่องยังเหลือ
ทำจากโรงงานมหาวิทยาครับ
ครบเลยนะครับ เพิ่ง
ฝากไว้
เล่นเก็บเพชรไปแค่หนึ่งด่านเท่านั้นนะครับ
เลือสิบสอบ
ฝั่งนี้ก็เหลือเต็มเลยนะครับ
เป็นที่
แล้วก็ฝึกฝนก็เหลือเต็มเลยนะครับ ใครที่อยากได้เอาไปปั้นก็ฝากด้วยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะมีเพียงแค่นี้แหละนะครับเนาะ ก็ วันนี้ก็ขอ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ แล้วก็ จะจบปิดท้ายด้วยการ ทำรหัสให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากนะครับ ขอบคุณที่ทุกคนยังติดตามอยู่เนาะครับเนาะ นะครับ ยังเข้ามากดไลค์กดคอมเมนต์อยู่ขอบคุณมากนะนะครับ เดี๋ยวถ้าเผื่อมีรหัส ใหม่ๆอื่นๆมานะครับ ผมก็ จะรีบ ทำลงให้เลยทันที นะครับ
Here we go, here we go. Come on.
ย้ำนะครับ มันเป็นรหัสใหม่จริงๆนะครับ รหัสใหม่เอี่ยมเลยนะครับ สามารถที่จะ หาเพชรเพื่อไป ปั้นตัวเก่งๆได้อีกหลายตัวเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามเข้ามาดูครับผม